นั่งลงก่อนนะถ้าแกยืนอยู่ วันนี้จะเล่าเรื่องของเล่นที่อันตรายที่สุดชิ้นหนึ่งในคลังแสง ที่ให้นั่งไม่ใช่อะไร แต่เพราะพวกเราต้องคุยกันหน่อยว่า แกอาจจะเคยเห็นมันในเกม Counter Strike ตอนที่แกตะโกน Rush B หรือแม้แต่ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ย พร้อมจะลุยแล้วมันนานแล้ว หรือในหนัง Stargate ที่พวกพระเอกถือยิงเอเลี่ยน หรืออนิเมะอย่างโมโตโกะ คุซานากิ ไซบอร์กสาวจากเรื่อง Ghost in the Shell มันคือ FN P90 ไอ้ปืนหน้าตาเหมือน power bank ขนาดแสนมิลลิแอมที่ไม่รู้ตรงไหนคือปากกระบอกปืน ตรงไหนคือพานท้าย แต่แกเชื่อไหมว่า ไอ้ปืนหน้าตาไซไฟจ๋าขนาดนี้เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาจากความกลัว ที่โคตรจะ real ในยุค แปดสิบ เลยนะเว้ย และ story ของมันคือบทเรียนชั้นดีว่าด้วยการเมืองที่ฆ่านวัตกรรม มันเป็นยังไง ลุกขึ้นได้แล้ว คราวนี้ไปล็อกประตูแล้วกลับมาฟัง ต้องย้อนกลับไปยุค แปดสิบ ยุคสงครามเย็น มันยังไม่จบดี ในยุโรปกองกำลัง NATO กับสหภาพโซเวียตจ้องหน้ากันเขม็ง ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่ NATO กลัว ไม่ใช่รถถัง แต่คือทหารราบโซเวียตเป็นล้านล้านคนที่จะทะลักเข้ามาเหมือนคลื่น แล้วทหารโซเวียตพวกนั้นไม่ได้ตัวเปล่า พวกเขาเริ่มมีเกราะกันกระสุน หรือ body armor ที่ทำจากเคฟลาร์หรือแม้แต่แผ่นไทเทเนียมบางๆ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ทีนี้แกนึกภาพทหารแถวสองของ NATO พวกพลขับรถบรรทุก พลปืนใหญ่ วิศวกร หรือแม้แต่หน่วยอารักขา Secret Service พวกนี้ไม่ได้แบกปืนไรเฟิลจู่โจมยาวๆ แบบ เอ็ม สิบหก หรือ เอ เค สี่สิบเจ็ด อาวุธประจำกายของพวกเขาคืออะไร ปืนพก เก้า มม หรือไม่ก็ปืนกลมือ เอส เอ็ม จี ในตำนาน เอ็ม พี ไฟว์ ปัญหาคืออะไร กระสุน เก้า มม ไอ้กระสุนหัวป้านๆอ้วนๆที่เรารู้จักกันดีเนี่ย มันเจาะเกราะเคฟลาร์พวกนั้นไม่เข้า แกฟังไม่ผิด มันยิงไม่เข้า มันเด้ง มันฉลับ นี่คือฝันร้ายที่สุด แกเจอศัตรู แกยิงมัน แต่มันไม่ล้ม แล้วมันก็ยิงแกตาย NATO ตื่นตระหนก พวกเขาออกคำสั่งด่วนในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า โยนโจทย์ที่เป็นไปไม่ได้ให้กับบริษัทปืนทั่วยุโรป ว่าเราต้องการอาวุธป้องกันตัวส่วนบุคคล Personal Defense Weapon ต้องเล็กพอที่พลขับรถถังจะเก็บไว้ข้างๆตัวได้ ต้องเบา ต้องยิงง่ายกว่าปืนไรเฟิล ข้อที่สำคัญที่สุดคือ ต้องเจาะเกราะมาตรฐาน NATO ที่ระยะ สองร้อย เมตร ให้ทะลุ นี่คือโจทย์ที่ฉีกตำราการออกแบบปืนทั้งหมด และมีบริษัทเดียวที่บ้าจี้ตอบรับ นั่นคือ เอฟ เอ็น Herstal จากเบลเยียม พวกวิศวกรเบลเยียมรู้ดีว่า ปืนน่ะไม่ใช่ปัญหา กระสุนต่างหากที่เป็นปัญหา ถ้าแกอยากเจาะอะไรสักอย่าง แกไม่ใช้ค้อนแบบ เก้า มม ไปทุบ แกต้องใช้เข็มที่เร็วมากๆไปจิ้ม และนี่คือไพ่ตายของพวกเขา กระสุน ห้าจุดเจ็ด คูณ ยี่สิบแปด มิลลิเมตร มันไม่เหมือนกระสุนปืนพก มันคือกระสุนไรเฟิลย่อขนาด มันเล็ก มันแหลม มันเบา และมันเร็วแบบนรกแตก เร็วกว่า เก้า มม เกือบ สอง เท่า ฟิสิกส์ของมันคือ เจาะด้วยความเร็วสูงและหัวกระสุนที่แหลมคม มันฉีกเส้นใยเคฟลาร์ขาด ทะลุ ตีลังกา พอมันทะลุเกราะเข้าไปในเนื้อที่เป็นของเหลว กระสุนที่ยาวแต่เบาจะสูญเสียการทรงตัว และตีลังกา ควงสว่านอยู่ข้างใน สร้างโพรงเพจที่เละเทะ ซึ่งฉันเคยอธิบายแล้วมีภาพประกอบไปแล้วในคลิป เอ็มสิบหก ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะ ดูฟรี แค่ชาตินี้นะ
โอเค มาต่อ นี่มันคือความ ดาร์ก ที่อัจฉริยะ มันเจาะเกราะ แต่มันไม่ทะลุตัวคนออกไป ซึ่งโคตรดีสำหรับการรบในเมืองหรือในเครื่องบิน แบบที่หน่วยซีลใช้ เพราะมันจะไม่ทะลุไปโดนตัวประกันหรือผนังเครื่องบิน พอมันได้กระสุนที่เป็นพระเอกแล้ว เอฟ เอ็น ก็เริ่มสร้างปืนที่ประหลาดที่สุดในโลก เพื่อห่อกระสุนนี้ไว้ พวกเขาตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าโปรเจกต์ เก้าสิบ เพราะมันเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โจทย์คือ ปืนต้องสั้น แต่กระสุนต้องเร็ว เพราะกระสุนที่เร็ว ต้องการลำกล้องที่ยาวเพื่อรีดความเร็ว วิศวกร เอฟ เอ็น แก้ปัญหานี้ยังไงน่ะหรอ หนึ่ง. Bullpup การโกงฟิสิกส์ พวกเขาโกงความยาว p90 คือดีไซน์แบบ bullpup แกนึกภาพนะ ปืนปกติ เอ็ม โฟร์ เอ เค สี่สิบเจ็ด ไกปืนจะอยู่หน้าชุดไก แต่ bullpup คือการเอาทั้งยวง ชุดไกแมกกาซีน ย้ายไปไว้ข้างหลังไกปืน ยัดมันเข้าไปในพานท้าย ผลคือ p90 มีลำกล้องยาวถึง สิบ นิ้ว ซึ่งยาวมากสำหรับปืนไซส์นี้ แต่ความยาวทั้งตัวของปืนสั้นกว่า เอ็ม พี ห้า ที่ลำกล้องสั้นกว่าด้วยซ้ำ มันคือการซ่อนลำกล้องไว้ในตัวปืน อัจฉริยะ ปืนนี้ถูกดีไซน์ให้สมมาตรร้อยเปอร์เซ็นต์คันบังคับการยิงอยู่ใต้ไกปืน หมุนได้สองฝั่ง ช่องคัดปลอกอยู่ข้างใต้ปืน ยิงเสร็จปลอกกระสุนร่วงลงดิน ไม่ว่าแกจะถนัดซ้ายหรือขวา ไม่ว่าแกจะยิงในมุมไหน ปลอกกระสุนจะไม่ดีดเข้าหน้าแกหรือดีดเข้าตาเพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆ นี่คือเรื่องคอขาดบาดตายในการรบระยะประชิด จุดที่วิศวกรเมากาว นี่คือลายเซ็นของ p90 และเป็นส่วนที่บ้าที่สุด โจทย์คือต้องจุเยอะๆ p90 เลยยัดไป ห้าสิบ นัด เอ็ม พี ห้า มีแค่ สามสิบ แต่แกจะเอาแม็ก ห้าสิบ นัดไปไว้ที่ไหนไม่ให้มันเกะกะ เอฟ เอ็น บอกก็วางมันไว้ข้างบนปืนสิ แมกกาซีนพลาสติกใส แกเห็นกระสุนที่เหลือ วางขนานไปกับลำกล้อง แต่เดี๋ยวนะ ถ้าวางขนานแล้วกระสุนมันจะเลี้ยวเข้ารังเพลิงได้ยังไง นี่ไง p90 มันมีทางที่เป็นเกลียวอยู่ในตัว กระสุนที่นอนมาแนวขวาง จะถูกดันให้หมุนตัว เก้าสิบ องศา ก่อนที่จะถูกป้อนเข้ารังเพลิง แกคิดตามนะ ปืนที่ต้องบิดกระสุนก่อนยิง นี่มันไม่ใช่ปืน นี่มันเครื่องจักรที่ซับซ้อน แล้วมัน work มัน work แบบโคตรเสถียร ผลลัพธ์คือ แกได้ปืนที่สั้นกว่าปืนกลมือ เจาะเกราะได้เหมือนปืนไรเฟิล จุ ห้าสิบ นัด ไม่เลือกข้างซ้ายขวา แล้วไม่คายปลอกใส่หน้าใคร มันคือปืนที่สมบูรณ์แบบ FN เอา p90 ไปให้ NATO ดู พร้อมกับปืนพกที่ใช้กระสุนเดียวกัน ห้าสิบเจ็ด NATO เอาไปทดสอบ ผลออกมามหัศจรรย์ p90 ชนะทุกข้อที่ NATO ขอ มันเจาะเกราะได้จริง มันชนะคู่แข่งจากเยอรมัน คือ HK M P เจ็ด ที่ใช้กระสุน สี่จุดหก มิลลิเมตร NATO ประกาศแนะนำให้ชาติสมาชิก ใช้กระสุน ห้าจุดเจ็ด X ยี่สิบแปด เป็นมาตรฐานใหม่ เย้ นี่คือชัยชนะของ FN แต่ความ dark มันอยู่ตรงนี้ เยอรมันวีโต เยอรมันที่เป็นพี่ใหญ่ใน NATO และเป็นที่ตั้งของบริษัท HK ไม่ยอม พวกเขาดื้อว่ากระสุน สี่จุดหก ของตัวเองดีกว่า ทั้งๆที่ผล test บอกว่า ห้าจุดเจ็ด ชนะ การเมืองมันแรงมาก การที่เบลเยียมชนะเยอรมัน มันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและเงินมหาศาล NATO ตกลงกันไม่ได้ เยอรมันขวางสุดตัว สุดท้าย NATO ทำไงรู้ไหม ยกเลิก พวกเขายุบโครงการมาตรฐาน พี ดับเบิลยู ทั้งหมดทิ้ง บอกว่าช่างแม่ง ใครอยากใช้อะไรก็ใช้ไป p90 นวัตกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถูกฆ่าไม่ใช่ในสนามรบ แต่ถูกฆ่าในห้องประชุมด้วยการเมือง มันกลายเป็นความล้มเหลวทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือปืนที่ไม่มีใครซื้อ p90 ควรจะตาย แต่มันไม่ตาย ในขณะที่กองทัพเมิน แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ตาลุกวาว หน่วยรบพิเศษและหน่วยอารักขา พวกนี้ไม่สนการเมือง NATO พวกเขาสนแค่ชีวิตตัวเองและตัวประกัน ยู เอส Secret Service ที่อารักขาประธานาธิบดีสหรัฐ เป็นหน่วยแรก ๆ ที่แอบซื้อ p90 ไปใช้ ทำไม เพราะมันคืออาวุธที่ดีที่สุดในการยิงสู้ในทำเนียบขาว หรือในฝูงชน มันเล็กคือซ่อนในเสื้อสูทได้ เจาะเกราะ คือถ้าคู่ก่อการร้ายใส่เกราะมา แล้วมันไม่ทะลุทะลวง คือไม่เสี่ยงโดนตัวประกัน จากนั้นหน่วยรบพิเศษทั่วโลก จี ไอ จี เอ็น ฝรั่งเศส จี อี โอ สเปน และอีกเพียบ ก็แห่กันซื้อ เพราะมันตอบโจทย์ที่ไม่มีปืนไหนทำได้ วีรกรรมที่พิสูจน์มันในโลกแห่งความเป็นจริง เกิดขึ้นที่ที่ไม่มีใครคาดคิด Operation Chavin de Huantar ลีมา เปรู หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นี่คือการเปิดตัวที่แท้จริงของ p90 สถานการณ์ผู้ก่อการร้าย สิบสี่ คน จากกลุ่ม เอ็ม อาร์ ที เอ บุกยึดสถานทูตญี่ปุ่น จับตัวประกัน เจ็ดสิบสอง คน รวมทั้งนักการทูต นายทหารระดับสูง สถานการณ์ตึงเครียด ยืดเยื้อนาน ร้อยยี่สิบหก วัน ทางออก รัฐบาลเปรูหมดความอดทน พวกเขาส่งหน่วยคอมมานโดที่ดีที่สุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย บุกชิงตัวประกัน แต่นี่ไม่ใช่การบุกแบบธรรมดา พวกเขาลอบขุดอุโมงค์ซึ่งเป็นที่มาของชื่อปฏิบัติการ เข้าไปใต้พื้นสถานทูต และวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นรกก็เริ่มต้นขึ้น หน่วยคอมมานโดระเบิดพื้นขึ้นมาจากข้างใต้ บุกเข้าไปในอาคารที่เต็มไปด้วยผู้ก่อการร้าย และตัวประกันที่ปะปนกัน มันคือฝันร้ายของการต่อสู้ในที่แคบอย่างแท้จริง และอาวุธที่หน่วยคอมมานโดเปรูเลือกใช้ในวันนั้นคือ p90 ในความโกลาหลนั้น p90 คือพระเจ้า ปฏิบัติการจบใน สิบห้า นาที ผู้ก่อการร้ายทั้ง สิบสี่ คนถูกสังหาร ตัวประกัน เจ็ดสิบเอ็ด คนรอดชีวิต เสียชีวิต หนึ่ง คนจากอาการหัวใจวาย คอมมานโดเสียชีวิต สอง นาย กระสุน ห้าสิบ นัดในแมกกาซีน หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องเปลี่ยนแม็กในจังหวะเป็นตาย กระสุน ห้าจุดเจ็ด ยิงทะลุเกราะของผู้ก่อการร้าย แต่ไม่ทะลุผนังไปฆ่าตัวประกันในห้องถัดไป มันไม่ใช่ปืนที่เร็วที่สุดต้องเข้าใจ p90 มันคือนักฆ่า ไม่ใช่อันธพาล มันไม่ได้พ่นกระสุนมั่วๆแบบ หนึ่งพันสองร้อย นัดต่อวิ แต่มันคุมจังหวะไว้ที่ เก้าร้อย นัดต่อนาที นี่คือความเร็วที่มากพอที่จะฆ่า แต่ก็ช้าพอที่ทำให้แกคุมกลุ่มกระสุนได้ เพราะจุดขายของมัน มันไม่ใช่ความเร็ว มันคือความขี้โกง ปืน เก้า มม ทั่วไป หนึ่งร้อย เมตรก็เริ่มใส่ แต่ p90 มันส่องได้ไกลถึง สองร้อย เมตร และระยะนั่นคือระยะที่มันเกิดมาเพื่อฆ่า ไอ้ตำนานเคฟลา สี่สิบแปด ชั้น หรือว่าเลเวล สาม เอ ที่ NATO ตั้งไว้ ที่ทำเอาปืน เก้า มม แด้งกลับ p90 มันฉีกผ่านหมด นี่คือเข็มพิษที่เร็วพอที่จะทะลุเกราะ แม้เหยื่อจะอยู่ไกล สองร้อย เมตร แต่ถ้าแกคิดว่ากระสุนมันโหดแล้ว แกต้องรู้จักของซิ่ง มันมีฉายาลับๆที่พวกสายโหดเรียกกัน Dragon Tooth เขี้ยวมังกร กระสุนที่บริษัทข้างนอกทำมา ไม่สนกฎสงคราม สนแค่ว่าโดนแล้วต้องเละ มันแตกกระจาย มันฉีกเนื้อเที่ยวแบบที่แกไม่อยากเห็น p90 ได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ไม่ใช่ในสนามรบเปิดโล่งที่มันถูกออกแบบมาเพื่อสู้ แต่ในภารกิจชิงตัวประกันที่คับขันที่สุดในประวัติศาสตร์ ท้ายที่สุด กองทัพยุค เก้าสิบ มอง p90 แล้วบอกว่าหน้าตามันประหลาด แต่ผู้กำกับหนังมอง p90 แล้วบอกว่านี่แหละคืออนาคต Stargate ซีรีส์ไซไฟเอา p90 มาเป็นปืนหลักของเรื่อง ถือมันยิง สิบ ซีซั่น ภาพของ p90 กลายเป็นภาพจำของปืนไซไฟ จากนั้นมันก็ระเบิดในเกม Counter Strike Call of Duty Ghost in the Shell Rainbow Six p90 กลายเป็นไอคอน มันเท่ มันล้ำ มันคือปืนที่เด็กยุค เก้าสิบ สองพัน โตมาด้วย p90 คืออัจฉริยะที่ถูกปฏิเสธ คือลูกกำพร้า คือลูกเมียน้อยที่โลกลืม แต่มันไม่เคยสน